สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูบีนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่อง การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้กันก่อนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้นะคะ ก็มีด้วยกันสามข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนบทเรียนนี้แล้วนะคะ จะต้องอธิบายขั้นตอนการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานได้ค่ะ สอง นักเรียนจะต้องออกแบบผังงานโดยการเขียนสัญลักษณ์แทนความหมายต่างๆได้ค่ะ สาม นะคะ ยกตัวอย่างการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ค่ะ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานนะคะ ก็คือการอธิบายการทำงานของโปรแกรมด้วยการใช้สัญลักษณ์แทนความหมายต่างๆ ซึ่งสัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่หลายตัวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะก็คือ start หรือว่า stop นะคะ เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เป็นจุดสิ้นสุดของการทำงานนะคะ ซึ่งในผังงานนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์จุดเริ่มต้นค่ะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เป็นจุดสิ้นสุดของการทำงานนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ process นะคะ process นะคะก็คือการประมวลผลค่ะ ซึ่งการประมวลผลนะคะก็คือการคำนวณหรือว่าการกำหนดค่าต่างๆนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ในการทำงานค่ะ ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์ decision นะคะ ก็คือสัญลักษณ์การตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่โจทย์ของเรานะคะ มีการตัดสินใจหรือว่าให้เลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ เราจะต้องใช้สัญลักษณ์นี้ในการทำงานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์ manual input นะคะ ก็คือการนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์นะคะ เมื่อไหร่ที่โจทย์บอกว่าให้รับค่าข้อมูลหรือว่านำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์เนี่ย เราก็จะต้องใช้สัญลักษณ์นี้ในการทำงานค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสัญลักษณ์ display นะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะก็จะเป็นการแสดงผลลัพธ์ทางหน้าจอค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะก็คือ general นะคะ input หรือว่า output นะคะ เป็นการนำเข้าหรือออกโดยไม่ระบุชนิดของอุปกรณ์นะคะ ถ้าเมื่อไหร่โจทย์บอกว่าการรับค่าทางแป้นพิมพ์นะคะ เราจะต้องใช้สัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่โจทย์บอกว่าโจทย์ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์ชนิดใดนะคะ เราก็จะต้องใช้สัญลักษณ์นี้ในการทำงานค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์วงกลมอันนี้นะคะก็คือ connection ค่ะ connection นะคะก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของผังงานนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์สุดท้ายนะคะก็คือสัญลักษณ์ flow line ค่ะ flow line หรือว่าลูกศรนั่นเองค่ะ ก็คือทิศทางการดำเนินงานนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนนะคะรู้จากสัญลักษณ์ต่างๆของผังงานแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะว่าการออกแบบโปรแกรมด้วยผังงานเนี่ยมีกี่รูปแบบนะคะ ในการเขียนผังงานนะคะ แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมเนี่ยก็จะสามารถเขียนได้ สาม รูปแบบนะคะ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งนะคะ การเขียนผังงานแบบลำดับนะคะ เป็นการเขียนผังงานอธิบายขั้นตอนการทำงาน ตามลำดับก่อนและหลังนะคะ โดยมีลักษณะเรียงเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะอ่าคุณครูก็จะมีตัวอย่างนะคะมาให้นักเรียนดู อันนี้ก็จะเป็นการเขียนผังงานแบบลำดับนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าเราจะต้องใช้สัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะคะ ต่อด้วยสัญลักษณ์ลูกศรหรือว่า flow line นั่นเองนะคะ และตามด้วยสัญลักษณ์การประมวลผล หรือผังงานอื่นนะคะ อาจจะมีสัญลักษณ์อื่นๆตามมาด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะจบด้วยสัญลักษณ์สิ้นสุดนะคะอ่านักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าในการเขียนผังงานแบบลำดับเนี่ยจะมีลักษณะการเขียนเป็นเส้นตรงลงมานะคะ ก็จะไม่มีแยกออกไปทางซ้ายหรือว่าทางขวานะคะ จะเป็นลักษณะของการเขียนเป็นเส้นตรงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูนะคะก็จะมีตัวอย่างนะคะ การเขียนผังงานแบบลำดับมาให้นักเรียนดูนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจได้ง่าย ๆนะคะ คุณครูก็จะขอยกตัวอย่างนะคะอ่ะการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ มาดูนะคะ ในการต้มมาม่าหรือว่าขั้นตอนการต้มมาม่าเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ สอง ใส่มาม่าลงไปในน้ำเดือดนะคะ สาม ต้มประมาณ สาม นาทีอ่าเมื่อเราต้มเสร็จแล้วนะคะ สาม นาที แล้วก็ สี่ ใส่เครื่องปรุง แล้วก็ยกภาชนะเนี่ยลงจากเตานะคะ ข้อที่ห้าเนี่ยเราก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนการต้มมาม่าเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาเขียนเป็นผังงานแบบลำดับได้นะคะ นักเรียนอ่าซึ่งในลำดับแรกนะคะ เราจะต้องเอาสัญลักษณ์ตัวแรกก่อนนะคะ ซึ่งคุณครูบอกไว้แล้วว่าสัญลักษณ์ตัวที่หนึ่งนะคะ ที่จะอยู่เป็นลำดับแรกเลยก็คืออ่าสัญลักษณ์เริ่มต้นนั่นเองค่ะ แล้วก็จะต้องตามด้วยสัญลักษณ์ flow line หรือว่าลูกศรอ่าทิศทางการดำเนินงานนั่นเองนะคะอ่าต่อด้วยการประมวลผลนะคะ ซึ่งการประมวลผลเนี่ยเราก็จะเอาขั้นตอนที่หนึ่งนะคะมาใส่อ่ามาใส่ในผังงานของเรา ซึ่งผังงานสัญลักษณ์นี้นะคะ เราจะต้องใช้สัญลักษณ์การประมวลผลนั่นเองนะคะอ่าต่อด้วย ข้อที่สองเลยใส่มาม่าลงไปในน้ำเดือดนะคะ เราก็เอาข้อความเนี่ยมาใส่ลงในผังงานนะคะ ต่อด้วยต้มประมาณสามนาทีอ่าต้มมาม่าสามนาทีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต่อด้วยการใส่เครื่องปรุง แล้วก็เมื่อเราใส่เครื่องปรุงต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยกลงจากเตานะคะอ่าข้อที่ห้าใช่ไหมคะ ข้อที่ห้าเราก็รับประทานได้เลยนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ มีจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ข้างบนนะคะ เมื่อเราเสร็จสิ้นการทำงานแล้วนะคะ เราก็จะต้องใส่สัญลักษณ์สุดท้ายก็คือสัญลักษณ์สิ้นสุดนะคะ เป็นการปิดท้ายการทำงานของทุกๆผังงานเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างขั้นขั้นตอนการต้มมาม่านะคะ โดยเราเอาขั้นตอนการต้มมาม่าเนี่ยมาเขียนเป็นสัญลักษณ์ของผังงานนะคะ อ่ะ ต่อไปจะมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือ คุณครูจะมีสถานการณ์มาให้นะคะ ซึ่งสถานการณ์นะคะก็คืออ่าปูเนี่ยต้องการเขียนโปรแกรมการบวกเลขนะคะ โดยให้ผู้ใช้เนี่ยป้อนตัวเลขสองจำนวนนะคะ แล้วก็โปรแกรมเนี่ยก็จะคำนวณหาผลลัพธ์ และแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอนะคะ ซึ่งสถานการณ์นี้นะคะ เราก็จะสามารถเขียนผังงานได้ดังนี้นะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งที่เราจะต้องเขียนเลยก็คือสัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ต่อด้วยลูกศรนะคะ ทิศทางการทำงานนั่นเอง ชี้ลงมาข้างล่างนะคะ ก็คือเราดูเลยค่ะ ต่อไปดูจากโจทย์เลยนะคะอ่ะปูต้องการเขียนโปรแกรมการบวกเลขใช่ไหมคะ โดยให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลขสองจำนวนอ่ะโจทย์นี้นะคะ ผู้ใช้ป้อนตัวเลขสองจำนวน เราก็เอามาเขียนในสัญลักษณ์ผังงานนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ผังงานตัวนี้นะคะ เราจะต้องใช้สัญลักษณ์ Manual Input นะคะอ่ะก็คือสัญลักษณ์การรับค่าทางแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ แล้วเราก็เอาข้อความนะคะ โปรแกรมรับค่าตัวเลขจำนวนที่หนึ่งอ่ามาใส่ลงไปนะคะ คราวนี้โจทย์บอกว่าให้ผู้ใช้งานเนี่ยป้อนตัวเลขจำนวนสองจำนวนใช่ไหมคะ เมื่อเราใส่อ่าตัวจำนวนที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีโปรแกรมรับค่าตัวเลขจำนวนที่สองนะคะอ่าเพราะว่าโจทย์บอกว่าผู้ใช้งานเนี่ยป้อนตัวเลขจำนวนสองจำนวนนะคะอ่ะจากนั้นแล้วนะคะ เราจะต้องใช้สัญลักษณ์ผังงานอะไรต่อไปนะคะ เรามาดูจากโจทย์นะคะ โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์อ่ะเมื่อกี้นะคะ โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์เนี่ยเราก็จะต้องใช้โปรสัญลักษณ์นะคะ ประมวลผลนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ข้อความลงไปด้านในว่า ผลลัพธ์เท่ากับจำนวนที่หนึ่งบวกกับจำนวนที่สองนะคะ ก็เอาจำนวนที่ผู้ใช้งานเนี่ยป้อนลงมานะคะสองตัวนะคะ เอามาคำนวณหาผลลัพธ์นั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้กลับไปดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่าเมื่อโปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอใช่ไหมคะอ่ะ สัญลักษณ์นะคะของผังงานที่เราจะต้องใช้ต่อไปก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ display นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะจะเป็นการแสดงผลออกทางหน้าจอนั่นเองนะคะ เมื่ออ่าประมวลผลหาผลลัพธ์เสร็จแล้วนะคะ ก็แสดงคำตอบหรือว่าผลลัพธ์เนี่ยออกมาทางหน้าจอ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะคะ เราจะต้องปิดท้ายด้วยสัญลักษณ์สุดท้ายก็คือ สัญลักษณ์สิ้นสุดนั่นเองค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนผังงานแบบลำดับนะคะ ต่อไปนะคะ รูปแบบที่สอง รูปแบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นผังงานแบบทางเลือกนะคะอ่าเป็นการเขียนผังงานอธิบายขั้นตอน การทำงานที่มีการกำหนดเงื่อนไขนะคะอ่าโดยถ้าเงื่อนไขเนี่ยเป็นจริงก็จะทำกิจกรรมหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงก็จะทำอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้เลยนะคะ ที่นักเรียนเห็นในหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นผังงานแบบทางเลือกนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าการเขียนผังงานแบบทางเลือกเนี่ยก็จะมีทางเลือกแยกออกเป็นสองทางใช่ไหมคะอ่ะดูเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ สัญลักษณ์แรกก็คือสัญลักษณ์เริ่มต้น แล้วก็ต่อด้วยการประมวลผลอ่ะคราวนี้สัญลักษณ์แปลกใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ decision นะคะ เป็นสัญลักษณ์การตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ ถ้าใช่เราก็จะทำกิจกรรมหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเงื่อนไขนั้นไม่ใช่นะคะ ก็จะทำอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเชื่อมโยงด้วย connection หรือว่าจุดเชื่อมต่อของผังงานนะคะ แล้วก็สิ้นสุดการทำงาน อันนี้จะเป็นรูปแบบของผังงานแบบทางเลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างผังงานแบบทางเลือกนะคะ คุณครูก็จะกำหนดสถานการณ์มานะคะ ก็คืออ่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ จะต้องทำงานบ้าน ซึ่งงานบ้านที่เราจะต้องทำเนี่ย ก็เราจะต้องตรวจสอบเงื่อนไขก่อนนะคะ เราจะต้องดูเงื่อนไขก่อนว่ามีอะไรบ้างอ่าเงื่อนไขก็มีดังนี้นะคะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ก็จะต้องรดน้ำต้นไม้นะคะ แต่ถ้าฝนตกก็จะทำความสะอาดในครัวนะคะอ่าคราวนี้จากโจทย์เนี่ยเราจะเอามาเขียนเป็นผังงานได้ยังไงนะคะ นักเรียนมาดูเลย ตัวแรกเลยนะคะ เราจะต้องใช้สัญลักษณ์เริ่มต้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อด้วยอ่ะการประมวลผล ประมวลผลอะไร ประมวลผลการทำงานบ้านนั่นเองอ่ะแบบนี้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าวันนี้เราจะต้องทำงานบ้านใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ว่าอ่ะเราจะต้องดูว่าฝนตกหรือไม่ใช่ไหมคะ ถ้าฝนตกเราจะต้องทำอะไร และถ้าฝนไม่ตกเราจะทำอะไร เราก็เอามาเขียนในผังงานนะคะอ่ะคราวนี้นะคะ เราก็มาดูก่อนว่าเงื่อนไขของเราเนี่ยคือ ฝนตกหรือไม่ใช่ไหมคะ ถ้าฝนตกเราจะต้องทำอะไร และถ้าฝนไม่ตกเราจะต้องทำอะไรนะคะ เรามาดูเงื่อนไขแรกนะคะ เงื่อนไขแรกเขาบอกว่าถ้าฝนไม่ตกก็จะต้องรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ เราก็เอามาเขียนในสัญลักษณ์ผังงานได้แบบนี้นะคะ อ่า คือแบบนี้ ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะรดน้ำต้นไม้นะคะ แต่ถ้าฝนตกเราจะทำยังไง อ่า ถ้าฝนตกเราก็จะต้องทำความสะอาดในครัว อ่า นะคะ อันนี้คือเงื่อนไขที่แยกออกมาเป็นสองทางนะคะ ถ้าใช่ก็จะทำอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็จะทำอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าถ้าฝนตกเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ เราก็เลยจะต้องไปทำงานบ้านอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการทำความสะอาดในครัวนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้เราเอาสองเงื่อนไขนี้นะคะ มาเชื่อมต่อกันนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ connection นะคะ อ่า สัญลักษณ์ connection วงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเสร็จสิ้นการทำงานแล้วนะคะ เราก็จะต้องจบด้วยการใช้สัญลักษณ์สิ้นสุดนั่นเองค่ะ อ่ะ คราวนี้ครูมีตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะก็จะมีสถานการณ์นะคะ ก็คือโป้ต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบเลขคู่แล้วก็เลขคี่นะคะ โดยการใส่ตัวเลขหนึ่งจำนวนลงในโปรแกรม จากนั้นโปรแกรมจะแสดงผลว่าจำนวนนั้นเนี่ยเป็นเลขคู่หรือว่าเลขคี่นะคะ จากสถานการณ์นี้นะคะ เราก็สามารถเขียนผังงานได้ดังนี้นะคะะมาดูกันทีละตัวเลยนะคะ สัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ อันนี้จะต้องเป็นสัญลักษณ์แรกอยู่แล้วในการเขียนผังงานนะคะ สัญลักษณ์ที่สองก็คือโปรแกรมจะต้องตรวจสอบเลขคู่เลขคี่ใช่ไหมคะ โดยผู้ใช้งานเนี่ยก็จะต้องป้อนตัวเลขจำนวนหนึ่งจำนวนลงในโปรแกรมนะคะ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ตัวนี้เลยค่ะ Manual Input นะคะ ก็คือการรับค่าทางแป้นพิมพ์นะคะะผู้ใช้งานนะคะก็จะป้อนเลขมาหนึ่งเลขนะคะะโปรแกรมนะคะก็จะทำการรับค่าตัวเลขจำนวนหนึ่งจำนวนนะคะ จากนั้นเนี่ยโปรแกรมก็จะต้องตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ โดยถ้ามีเงื่อนไขดังนี้นะคะ ตัวเลขที่โปรแกรมรับมาเนี่ยหารสองลงตัวหรือไม่นะคะอ่านักเรียนดูเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ ถ้ามันสามารถหารสองลงตัวนะคะ มันก็จะเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าตัวเลขที่ผู้ใช้งานป้อนมานั้นนะคะหารสองไม่ลงตัวนะคะ ก็จะแสดงว่าตัวเลขนั้นเนี่ยเป็นเลขคี่นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะต้องดูก่อนนะคะว่าเขาให้เงื่อนไขอะไรมาบ้างนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอามาเชื่อมต่อผังงานกันนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ connection นะคะอ่าแล้วก็ต่อด้วย สิ้นสุดการทำงานก็คือการเสร็จสิ้นกระบวนการทำงานของผังงานนี้แล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการเขียนผังงานแบบทางเลือกนะคะครูก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยนะคะ อ่าต่อไปจะเป็นรูปแบบที่สามนะคะ รูปแบบที่สามนี้นะคะก็จะเป็นผังงานแบบทำซ้ำนะคะ ซึ่งผังงานแบบทำซ้ำเนี่ยก็จะเป็นการเขียนผังงาน อธิบายขั้นตอนการทำงานของกระบวนการต่างๆนะคะ ซ้ำกันหลายรอบนะคะ โดยผลลัพธ์ที่ได้จากการทำงานซ้ำๆเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะคะอ่ะดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของผังงานแบบทำซ้ำนั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าอ่ะมีการทำซ้ำยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีละขั้นตอนนะคะ เริ่มต้นนะคะ ต้องใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยการประมวลผล อ่าเมื่อประมวลผลของกิจกรรมนั้นแล้วนะคะ เราก็มาดูการตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าใช่เราก็สามารถสิ้นสุดการทำงานได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ เราก็จะต้องกลับไปทำเงื่อนไขแรกนะคะอ่ะก็คือเป็นการทำงานแบบวนซ้ำนั่นเองจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่พอใจนั่นเองนะคะ อ่ะก็จะสังเกตได้ว่านะคะคำสั่งมีการทำงานซ้ำกันอีกรอบนะคะ จะเป็นหนึ่งรอบสองรอบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมนั้นๆนะคะ ซึ่งคุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นการเขียนผังงานแบบทำซ้ำนะคะ อ่ะก็จะเป็นขั้นตอนการล้างจานนะคะ ซึ่ง อ่าตัวอย่างนี้นะคะคุณครูได้สอนไปในการเขียนผังอ่าการเขียนข้อความ ในรอบที่แล้วแล้วนะคะ ก็เลยเอามาให้นักเรียนดูในรอบนี้นะคะ เป็นตัวอย่างเดียวกันนะคะ ก็คือขั้นตอนการล้างจานนะคะ ซึ่งขั้นตอนการล้างจานเนี่ยเราก็จะมีด้วยกันแปดข้อใช่ไหมคะอ่าซึ่งขั้นตอนการล้างจานเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาเขียนเป็นผังงานการทำซ้ำได้นะคะ โดยอ่าเริ่มต้นด้วยสัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ พอเริ่มต้นแล้วนะคะ เราก็จะต้องดูนะคะว่าอ่าขั้นตอนการล้างจานเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยคืออะไรนะคะ เราก็เอามาวาดนะคะ เป็นผังงานแบบ อ่าประมวลผลใช่ไหมคะอ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือเทเศษอาหารลงถังขยะนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาดนะคะ ขั้นตอนที่สาม ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน ขั้นตอนที่สี่ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะ ขั้นตอนที่ห้า อ่านักเรียนจะเห็นได้ว่าขั้นตอนที่ห้าเนี่ยเรามีการตรวจสอบเงื่อนไขแล้วใช่ไหมคะอ่าดูข้อที่ห้าจากโจทย์นะคะ ตรวจสอบภาชนะว่าสะอาดหรือไม่นะคะ ถ้าสะอาดเราจะต้องทำยังไง และถ้าไม่สะอาดเราจะต้องทำยังไงนะคะ อ่าถ้าภาชนะสะอาดนะคะ เราก็จะสามารถนำภาชนะเนี่ยไปคว่ำหรือว่าเราเช็ดภาชนะให้แห้งนะคะ แต่ถ้าเราตรวจสอบแล้วนะคะว่าภาชนะเนี่ยยังไม่สะอาด มันก็จะต้องมีการทำงานแบบทำซ้ำนะคะ ก็คือกลับไปทำงานในข้อที่สองนะคะ ก็คือเราจะต้องล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็นำมาล้างด้วยน้ำยาล้างจาน ล้างด้วยน้ำสะอาด จนกระทั่งภาชนะนั้นสะอาดนะคะอ่ะเมื่อภาชนะสะอาดแล้วนะคะ เราก็ทำตามอ่า process นี้ได้เลยนะคะ คว่ำหรือเช็ดภาชนะให้แห้งนะคะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจแล้วนะคะ เราก็จะสามารถจบการทำงานได้เลยนะคะ โดยการใส่ใส่สัญลักษณ์สิ้นสุดลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนผังงานแบบทำซ้ำนะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างง่ายๆให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดในบทเรียนนี้นะคะ ให้นักเรียนทำด้วยกัน สาม แบบฝึกหัดนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดที่ หก เจ็ด แล้วก็ แปด นะคะ ซึ่งจะอยู่ในเอกสาร on hand แล้วนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดชั่วโมงที่ หก นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเขียนผังงานนะคะอ่าผังงานครูมีมาให้แล้วนะคะ สัญลักษณ์ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อสัญลักษณ์ แล้วก็ความหมายของสัญลักษณ์ผังงานนั้นๆนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ โดยย้อนดูในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็อีกสองใบงานนะคะ จะเป็นการเขียนผังงานนะคะ การออกแบบโปรแกรมด้วยผังงานนะคะ คุณครูก็จะมีอ่ะตัวอย่าง การออกแบบโปรแกรมด้วยข้อความนะคะ มาให้นักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเอามาเขียนเป็นผังงานให้ถูกต้องนะคะ ส่วนอีกหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะเป็นครูกำหนดข้อความมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมาเขียนเติมลงไปในผังงานให้ถูกต้องนะคะ ก็อย่าลืมไปทำกันมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ อ่าซึ่งในวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ